ครับคลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ คลิปนี้เราก็จะพามานี่รีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็คือแผ่นกันหนูเข้านั่นเองนะครับ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถจะพิมพ์เข้าไปสั่งที่ Lazada ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 398 บาทนะครับ ก็คือรวมส่งเลย ตัวนี้ก็เป็นงานเกรดดีครับ เป็นเขาเรียกว่าอย่างดีอ่ะกึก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 ก็สามารถที่จะ กันได้นะครับปุ๊บปุ๊บเข้าไป เพราะว่าเวลาปิดแล้วเนี่ย ที่ผมโดนนะล่าสุดเลย เจ้าหนูตัวแสบครับในมันเข้าไปกัดกล่องตรงนั้นครับ สายไฟตรงนั้นครับทำให้ไฟมันขึ้นโชว์นะครับ ไฟมันขึ้นโชว์มันจะขึ้นเป็นรูป แบตเตอรี่นะครับ แต่แบตก็ไม่หมดนะครับ แต่ก็สตาร์ทติดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เข้าศูนย์ไปแล้วรอบหนึ่งก็เสียไปประมาณ200กว่าบาทนะตัดต่อสายไฟแก้ไขนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นพวกค่าแรงช่างนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันจะชอบอยู่อีกที่หนึ่งครับ ที่สายจอดหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องระวังเลยนะครับ ก็คือ ใต้แผ่นนี้ครับนี่ใต้แผ่นนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็เอาแผ่นนี้ออกนะครับ บางคนก็ติดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็จะแบบซับเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่มันชอบเข้าไปอยู่ใต้นี้นะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็พวกซอกหลืบต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ ที่มันชอบเข้าไปอยู่นะครับ ก็ซึ่งผมก็จะพยายาม 2 วัน หรือวันหนึ่งเนี่ย เราก็ วันเว้นวันดีกว่า เราก็ต้องมาเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้นะครับ มันก็จะไม่ชอบที่สว่างๆนะครับ หนูมันจะชอบมาอยู่ที่มืดๆนะครับ นี่ เราก็ต้องเปิดให้มัน สว่างๆไว้นะครับ ก็ ใช้สเปรย์ฉีดด้วยนะครับ แต่เราก็ ไม่ค่อยได้ล้างเลยนะครับ ก็ห้องเครื่องก็จะฝุ่นประมาณนี้นะครับรถปีกว่าละ ห้องเครื่องไม่เคยล้างเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หน้าตา ห้องเครื่องครับ ก็วิธีติดตั้งครับง่ายมากครับ ตัวนี้ก็ไขนี่ไม่ใช้แค่ไขควงนะครับ ก็ปากแบนเนี่ย งัดเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมาครับปุ๊บมืองัดขึ้นมาครับ มันเป็นพุ ตัวนี้นะงัดขึ้นมาครับงัด2ตัวขึ้นมา แล้วก็ดึงออกมาครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป มันก็ติดตั้งได้แล้วครับ แข็งแรง ทนทานเลยตัวนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าแผ่นปิดกันหนูนะครับ สั่งได้ที่ Lazada นั่นเอง ราคา 398 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ก็ การอยู่แน่นอนครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แน่นอนครับ อะไรตรงนี้ที่มันเป็นรูๆครับ หนูก็ชอบมากนะครับ ถ้ามันไม่มีเนี่ย มันก็จะเข้ามาตรงนี้ครับปึ๊บขึ้นมานี่ครับ มันก็เข้ามา ลงไปตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นกองอากาศนะครับ ทำให้รถอืดรถวิ่งไม่ออกนะครับ ถ้าหนูเข้าไปทำรังแล้วเนี่ย โอ้โห ยาวครับ อากาศวิ่งเข้า นี่ครับเทอร์โบครับ ลูกหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ นี่ก็ดูแลรักษากันด้วยนะครับ ส่วนกรองอากาศผมก็เพิ่งล้างเป่าไปนะครับ ก็เป็นกรองผ้าแต่งครับของนี่เลย KSI Racing นะครับ ก็จาก Lazada เหมือนกันครับ ก็ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นรีวิวไปเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ อากาศไหลเวียนครับดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้ รถ ไม่ต้องรอรอบมากนะครับ ก็ทำให้กด แล้วก็วิ่งดีขึ้นเองก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ใน เจ้ากรองอากาศตัวนี้นะครับ โดยรวมๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ของแต่งก็ กระจุกกระจิกก็ประมาณนี้นะครับ อนาคตที่อยากได้นะ ของอะไรอะ ที่เป็นไทเทอะตัวเนี้ยท่อแทนอะที่เป็นไทเทนะครับ ตัวนี้ อยากได้นะครับ แล้วก็ที่เป็นไทเทอีกเหมือนกันนะครับ ท่อตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็อยากได้เหมือนกันนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ไงก็ฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายจอดนะครับ ที่กลัวหนูทั้งหลายนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ